สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ Ranger Key ฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่ง Power Ranger นะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ตัวซ้ายก็เป็นของ Power Ranger Wild Force นะครับ ถ้าเรื่องก็เป็นเรื่อง Power Ranger Pirate นะครับ ตัวขวาก็จะเป็น Ranger Key ฝั่งญี่ปุ่น DX นะครับ เป็นของ Dairanger นะครับ จาก Gokaiger นะครับผม แล้วก็มาดูของชิ้นนี้กันนะครับ เปรียบเทียบนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เพื่อนๆเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นขนาดของมันนะครับ ฝั่งของ Power Ranger นี้จะขนาดเล็กมากนะครับ นี่ครับความเล็กนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ อย่างที่สองนะครับ ความสูง แล้วก็มาลองดูลูกเล่นพวกขยับแขนนะครับ ว่าแตกต่างไหมนะครับ วัสดุแขนของ DX ก็เป็นยางครับ เป็นยางเหมือนกันนะครับ แขนก็วัสดุเหมือนกันนะครับ ขยับก็เหมือนกันเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ฝั่งของ DX นี้ซี่กุญแจจะเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ของฝั่ง Power จะเขียนว่า SCG PR นะครับ ก็คือ Power Ranger นะครับ ด้านหลังนี้มาดูปั๊มนะครับของ DX นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ปั๊มมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาของ Dairanger นะครับ นี่ก็จะเป็นตาของ Power Ranger Wild Force นะครับ หรือว่า Gao Ranger นั่นเองนะครับ นี่ครับแตกต่างกันที่ขนาดความสูงแล้วก็ที่ซี่กุญแจนะครับ ว่าเป็นยังไง ดูด้านหลังอีกรอบนะครับ น็อตก็แตกต่างกันนะครับ ฝั่ง DX จะมีน็อต2ตัว แล้วก็ฝั่ง Power Ranger มีน็อต1ตัวนะครับ Key Power Ranger นี้ผมก็มีประมาณ 5-6 ตัวได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น Key Gokaiger ครับ ไม่ต้อง Key Ranger Power Ranger Pirate นะครับ ขอเรียก Gokai เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Power Ranger Mystic Force นะครับ หรือว่าจะเป็น Magi Ranger นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็ Mystic Force อีกแล้วนะครับ หรือว่า Magi นะครับ แล้วก็จะเป็น อาบะ Ranger นะครับ แล้วก็กิงกะแมน แล้วก็จูเรนเจอร์ฝั่ง Power ผมก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นเกคิสีเหลืองนะครับ แต่ก็ขอให้ดูแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้เราก็สรุปความแตกต่างกันได้ที่ขนาดนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ แล้วก็เรื่องปั๊ม แล้วก็เรื่องสีนะครับ ลืมบอกเรื่องสีว่าสีของ Power Ranger สีจะสดกว่านะครับ แล้วก็แตกต่างกันที่น็อตด้านหลังนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้มา 20 นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะตกอยู่ที่ตัวละ 5 บาท 10 บาทนะครับที่ผมเจอมาราคานี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ